สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับเอาวันนี้เราเจอกันวันเสาร์ฮะทุกคนครับเป็นวันเสาร์ที่ผมต้องบอกว่ามาแค่วันเดียวเนี่ยมีมาเป็นพันกว่าเรื่องครับสำหรับข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เดี๋ยวชวนทุกคนคุยกันเนาะนะครับวันนี้เนี่ยผมเกริ่นก่อนนะครับ ใน 4-5 วันที่ผ่านมาผมต้องขอโทษจริงๆจากใจจริงเลยครับผมมีปัญหาเรื่องไมค์มากๆเลยครับเจ้าไมค์ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไมค์เดิมของผมผมใช้มานานมากแล้วนะครับเป็นไมค์ DJI ตัวแรกๆที่ผมใช้นะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าไอ้ DJI ไมค์ที่ผมใช้ประจำเนี่ย มันหายไปโดนขโมยไปตอนทริปสเปนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันผมก็เลยต้องเอางัดเอาไมค์เก่าตัวเนี้ย ออกมาใช้นะครับปรากฏว่ามันก็3วันดี4วันไข้ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับ บางวันมันก็เสียงดีบางวันมันก็จะเสียงแบบเหมือนพีคๆขาดๆหายๆอะไรประมาณนี้นะครับต้องกราบขออภัยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันไม่ดีจริงๆใช้ไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็คงจะต้องไปซื้อใหม่แล้วนะครับแต่ว่าเจ็บตัวเยอะเหลือเกินนะครับหมุนเงินไม่ทันยังไม่ได้ไปซื้อนะครับก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้ก็เลยจะลองถือดูนะครับลองถือดูว่า ถือพูดแบบนี้เหมือนที่มันเป็นคลิปที่เขาชอบถือไมค์พูดแบบเนี้ย มันจะได้ไหม <laughs> ลองดูซะหน่อยนะครับลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะติดอกเสื้อแล้วเกิดนู่นเกิดนี่หรือเปล่านะครับเกริ่นคุยกันก่อนเนาะนะครับต้องกราบขออภัยถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไมค์บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับแต่คิดว่าคงต้องไปซื้อใหม่แล้วล่ะนะครับก็ผมก็ไป <laughs> ทยอยซื้อของใหม่จากทริปจากสเปนนะครับที่โดนขโมยของไปแล้วมันก็ยังได้กลับมายังซื้อของที่ใช้ทำงานที่เคยใช้เนี่ยกลับมาไม่ครบก็ต้องไปย้อนเอาของเก่ากลับมาใช้อะไรแบบนี้นะครับอาจจะคุณภาพไม่ดีเท่าของเดิมที่เคยทำต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะโอเคเกริ่นซะยาวเลยทุกคนครับปรับทุกข์ซะอย่างนั้นนะฮะวันนี้ผมมีเรื่องเอ็มบีโมเนาะมาฝากกันเรื่องพัฒนาขึ้นมาเยอะมากต้องบอกว่า เรื่องเอ็มบีโมนะครับ1วันพันเหตุการณ์ครับจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามันมีทั้งสเปอร์จะเอาสเปอร์ยังไม่ได้คุยโทมัสแฟรงค์จะเอา เอมิโมจะไปสเปอร์เพราะเจ้านายเก่านะครับแล้วสุดท้าย1วันพันเหตุการณ์มาจบที่ว่ายังไงเสียเอมิโมต้องการที่จะมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าครับเดี๋ยววันนี้ผมเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้มีเรื่องของโยเคเรสด้วยกับหลักฐานของเอเจนต์ที่งัดมาสู้กับท่านประธานสโมสรว่าเฮ้ย เคยพูดค่าตัวไว้เท่านี้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เล่าสู่กันฟังมีเรื่องของอันโตนี่มีเรื่องขององเดรโอนาน่าและสุดท้ายมีเรื่องที่ฟังแล้วฮึกเหิมเหมือนกันนั่นก็คือว่าหลังจากนี้นโยบายในการซื้อตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือไม่มีใจมึงไม่ต้องมา <laughs> เดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับวันนี้ผมเริ่มกันที่เรื่องของดีลของเอ็มบิโมครับต้องใช้คำว่า1วันพันเหตุการณ์ฟังดีๆนะฮะ1วันพันเหตุการณ์จาก1วันเมื่อวานที่ผ่านมา1คืนเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่า ผมไถฟีดมือถือดูทั้งใน X ใน Facebook นะครับแล้วก็พยายามดูใน YouTube ที่เป็นของพวกแฟนแมนยูทำนะครับแล้วก็จับมาประมวลผลคือเรื่องมันเปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งวันเลยครับจนสุดท้ายที่มันมาจบตรงที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟังนะฮะ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวหลายคนแล้วก็หลายสำนักนะครับจับมาเหลารวมกันเลยนะครับอ่ะเริ่มกันแบบนี้นะครับ เริ่มที่บอกว่าสเปอร์เนี่ยให้ความสนใจในตัวของเอ็มบิโมของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แต่ไหนก็ตามครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอ รวมถึงข้อตกลงในดีลอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็มีข่าวว่าหลายทีมเหมือนกันเนาะนะครับที่ให้ความสนใจในตัวของเอ็มบิโมนะครับ คราวนี้เอาจากเบนจาคอบส์บ้างนะครับเบนจาคอบส์พูดถึงเรื่องของดีลเอ็มบิโมไว้เยอะเลยเขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับแรนเอ็มบิโมเนี่ยยังคงให้ความสนใจครับแล้วก็เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมากที่สุด เพียงแต่ว่าตอนนี้ณสถานการณ์ในการดีลระหว่างสโมสรระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย เบรนท์ฟอร์ดต้องการมากกว่า60ล้านปอนด์นะครับซึ่งอยู่ที่ว่าทั้งสองสโมสรนั้นจะตกลงกันได้หรือไม่อย่างไร เบนจาคอบส์บอกว่าเขาพูดเพิ่มเติมเลยนะครับก็บอกว่าสเปอร์ตอนนี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับเบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากว่าตัวของเอ็มบิโมเนี่ยต้องการเพียงแมนยูเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะยอมจ่ายตามที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นร้องขอ หรือว่าต้องการหรือไม่ซึ่งค่าตัวจะต้องมากกว่า60ล้านปอนด์นะฮะ ไปกันต่อครับเบนจาคอบส์เขาพูดถึงฝั่งสเปอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือว่าสเปอร์เองเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่มากกว่าข้อเสนอแรกของแมนยูนะครับซึ่งจะยื่น 45 บวก 10 นะครับข้อเสนอแรกของแมนยูเนี่ยที่ยื่นไปคือ 45 บวก 10 นะครับ เขาบอกว่าสเปอร์พร้อมยื่นมากกว่าอย่างไรก็ตามครับก็ยังมี ฝ้าของสเปอร์เนี่ยยังมีรายชื่ออื่นอยู่ใน list นะครับซึ่งเป็นชื่อของอองตวนเซเมนโยหรือว่าไทเลอร์ดิบบิงของทางเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เบนจาคอบส์พูดถึงกรณีนี้ไว้ยาวเหมือนกันนะครับไปดูมิลเลอร์บ้างนะครับ สื่ออย่างมิลเลอร์บอกว่าสเปอร์พร้อมทุ่มข้อเสนอ70ล้านปอนด์นะครับเพื่อปาดหน้าคว้าตัวเอ็มบิโมมาร่วมทีม ปิดท้ายที่เฟรนพัตเทนเบิร์กนะครับบอกว่าการย้ายทีมของเอ็มบิโมเนี่ย เป็นการตอบตกลงแบบปากเปล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้สเปอร์นะครับซึ่งนำโดยโทมัสแฟรงค์นะครับก็เป็นเจ้านายเก่าเขานั่นแหละนะครับ กำลังโน้มน้าวตัวของเอมบิโม ซึ่งตัวของเอมบิโม ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ฟังแล้วก็สุดท้ายเรื่องมันมาจบลงที่ตรงนี้ครับ1วันพันกว่าเหตุการณ์มาจบลงที่ว่า เอาแบบง่ายๆคือไม่ว่ายังไงกูจะมาโอลด์แทรฟฟอร์ดกูจะไม่ไปท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับราวๆนี้นะครับอันนี้ผมแปลแบบให้ เล่าแบบให้มันเข้าใจกันง่ายๆนะครับก็คือว่าตัวนักเตะเองก็บอกก็ยังไงอยากมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่ได้มองถึงเรื่องของการไปท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าคุยกันถึงตรงนี้แหละทุกคนครับคือเรื่องมันพลิกได้ทุกวันนะครับดังนั้น วันนี้วันพรุ่งนี้มันครับมันก็อาจจะข่าวมันอาจจะเทไปหาฝั่งสเปอร์ก็เป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะงั้นก็ฟังกันไปเป็นวันๆสำหรับกรณีเรื่องของแบรนด์เอ็มบิโมนะฮะ ไปกันต่อครับทุกคนครับคราวนี้มาที่เรื่องของวิกตอร์โยเคเรสกันบ้างนะครับ เรื่องของโยเคเรสก็1วันพันกว่าเหตุการณ์เหมือนกันนะครับ <coughs> เจ้าตัวลบ ชื่อสปอร์ติ้งออกจาก bio มีข่าวว่าเอาประธาน บอกว่าไม่เคยมีตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรไม่เคยค่าตัว70ล้านยูโรแบบนี้ไม่ใช่เฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วไม่ได้ถึง100ล้านยูโรอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับคราวนี้เรื่องของโยเคเรสก็พัฒนาขึ้นมาอีกนะฮะ นั่นคือเอเจนต์ของวิกตอร์โยเคเรสนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวฟลอเรนแพทเทนเบิร์กบอกว่าสปอร์ติ้งลิสบอนได้ให้ความมั่นสัญญากับวิกตอร์โยเคเรสบอกว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้ ในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าทีมนั้นได้รับข้อเสนอราวๆ60 ถึง 70 ล้านยูโรนะครับซึ่งเป็นการเปิดเผยเมื่อตุลาคมปีที่แล้วนะครับซึ่ง ฮาซานเซตินคายานะครับเป็นเอเจนต์ของโยเคเรส ยืนยันว่าเฮ้ย กูมีหลักฐานนะครับ มีหลักฐานว่ามีการตกลงกันไว้ที่ตัวเลขนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อนะครับเพราะว่าเอเจนต์เขาก็แค่พูดว่ามีหลักฐานแต่เรายังไม่ได้เห็นว่าหลักฐานชิ้นนั้นมันคืออะไรดังนั้นก็ฟังไว้เป็นข้อมูลประกอบการดูดีลของโยเคเรสในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ไปกันต่อครับ คราวนี้ไปกันที่เรื่องของขาออกกันบ้างนะครับ ขาออกตอนนี้จะมีชื่อของอันโตนี่แรงขึ้นมาหน่อยครับทุกคนครับชื่อของอันโตนี่นะฮะ ชื่อของอันโตนี่เนี่ยตอนนี้ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวปีเตอร์ฮอลแล้วก็มาก้าผมหยิบมารวมกันนะครับ เขาบอกว่าเบติสเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักเลยครับเพื่อที่จะขอยืมตัวอันโตนี่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลนะครับซึ่งตอนนี้ เบติสกำลังวางแผนในการยืมตัวนะครับก็กำลังยื่นข้อเสนอต่างๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยหลักใหญ่ใจความเรื่องประเด็นสำคัญนั้นก็คือ แมนยูเนี่ยจะใส่เงื่อนไขในการบังคับซื้อแล้วนะครับและจะใส่เงื่อนไขสำหรับส่วนแบ่งการขายในอนาคตด้วยนะครับรวมถึง ต้องเป็นการยืมตัวที่ครอบคลุมค่าเหนื่อยในการจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดของอันโตนี่ในระหว่างยืมนะฮะอ่ะอันนี้ตามข่าวกันต่อนะครับซีซั่นที่2ของอันโตนี่กับเบติสจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับซึ่งแมนยูเตรียมใส่ข้อเสนอที่เรียกว่าผูกมัดทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันแล้วนะฮะ ไปกันที่คนหนึ่งขาออกฮะขาออกที่ไม่ได้ออก <laughs> องเดรโอนาน่าครับขาออกที่ยังไม่ได้ออกครับร็อบดอสันบอกว่าโอนาน่ามีแนวโน้มฮะที่จะอยู่กับยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นนี้ที่จะถึงนี้นี่นะครับ หลังจากที่ตอนนี้ไม่มีทีมไหนในยุโรปเลยนะครับที่ความสนใจในตัวขององเดรโอนาน่ารวมถึงข่าวคราวจากลีกในซาอุดิอาระเบียก็ดูจะจางๆลงไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีใครสนใจครับซึ่งปัจจุบันนี้โอนาน่าเหลือสัญญากับแมนยูราว3ปีฮะ อ่ะไปกันต่อ <laughs> อ่ะก็ ว่ากันไปนะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอันนี้ก็ ช่างแม่งก่อน <laughs> และสุดท้ายวันนี้ผมเล่าให้ฟังหลายเรื่องเลย สุดท้ายวันนี้คือ เรื่องของคำว่าไม่มีใจไม่ต้องมานะครับ ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ผมเล่นคำว่า ถ้ามีใจก็มาเยอะนะครับ ก็เลยอยากชูประเด็นเรื่องนี้หน่อยนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างแอนนี่มิเทนบอกว่าโอมาบาราด้าครับได้มอบหมายให้กับทางเจสันวิลค็อกซ์นะครับให้ได้ไปค้นหา หรือไปหานักเตะที่อยากเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เท่านั้นนะครับ โดยที่ จะไม่เอานักเตะที่ไม่ชัดเจน ไม่แสดงออกไม่หือไม่อือ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมาแมนยูเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอานะครับหรือพวกประเภทที่ว่าจะพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องการเล่นในบอลยุโรป จะเอาแบบนั้นนำหน้าไม่เอา ต้องเอาพวกที่อยากเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นไปควานหานักเตะแบบนี้มา จะ scope หานักเตะแบบนี้จะไม่ง้อคนที่ต้องไปอยากเล่นบอลยุโรปอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันเหมือนดูท่าทีก้าวร้าวหน่อยเนาะนะครับเหมือนแบบ ขึงขังหน่อยแต่ว่าผมว่าในความเป็นจริงก็ต้องเอาแบบนั้นแหละครับนะครับในเชิงนโยบายนะครับก็ต้องเอาคนที่อยากมาอยู่กับสโมสรก่อน แล้วทุกอย่างมันก็จะไปกันได้มีใจก็มาไม่มีใจก็ไม่ต้องมาแค่นั้นเองนะฮะอันนี้คือทั้งหมดนะครับที่หยิบมาคุยกันนะครับทุกคนครับมองอย่างไรบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้เราเจอกันวันเสาร์เนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนี่ยวันอาทิตย์ผมจะมีไปงานของทาง FC Mobile นะครับที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับใครไปแถวนั้นหรือไปร่วมงาน FC Mobile ก็ไปเจอกันได้นะครับผมไปร่วมกิจกรรมกับทาง partner ของ Fluke Fam นี่แหละนะครับนั่นคือ FC Mobile ไปเจอกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ